แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆเขาที่จบไปแล้วนะคะหลายเดือนไปแล้วเขาก็ยังออกมา
ถึงแม้ว่าเราจะส่งคลิป อยู่เป็นประจำนะคะ เราก็ส่งไปคลิปเราก็
ห่วงใยกันอยู่นะคะมีความห่วงใยกันอยู่ว่า เราตอนเรายังไม่ผ่าน 60,000 นาทีเราก็ช่วยกันมาเยอะ สวัสดีค่ะนะคะคุณเพนขอตัวไปส่งงานจ้าขอบคุณค่ะคุณวันเพ็ญขอบคุณนะคะฟังจ้ายินดีด้วยค่ะฝากด้วยนะฝากไปดูด้วยนะฝาก
การทำงานของเรานะคะ ยังคงเหมือนเดิมแต่เราจะไม่ทำเยอะเหมือน
ค่ะยินดีด้วยนะคุณไพบูลย์บอกยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคน คุณแม่ออกมาคุณยายออกมาก็เพื่อนะคะเข้าไปหาคุณยายหลามาแล้ว สวัสดีค่ะคุณสงวนยายหลาบอกว่ามาส่งกำลังใจนะคะคุณนิพาจะเข้าไปหาเพื่อนๆในคลิปด้วยเหมือนกันแล้วก็ทางไลฟ์สดด้วย แต่มันก็เป็นข้อความที่ไม่ได้มากนะคะก็เราก็จะเหลือเยอะขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ สะสมนาทีให้ไปถึงเร็วนั่นเองนะคะทุกคน คุณยายหลาบอก แม่เสงี่ยมดูเวลาผิดเข้าผิดเวลา <laughs> ไม่น่าเราก็พอจะ พูดให้ฟังได้เนาะ นี่ก็เป็นการมาเปิดค่าการมองเห็นของผู้ที่ เพื่อนๆเรานะคะรู้จักกันแล้วเนี่ย รู้จักกันแล้ว ช่วยกันมา หมายความว่าให้กำลังใจกันไลฟ์สดอยู่ หมายความว่า ออกมาไลฟ์สดเพื่อที่จะทักทายเพื่อนๆ ที่เราก็มีบอกอยู่นะคะอยู่ในหน้า อะไรหน้าข้อความที่ เขาก็บอกว่า เราก็ต้องออก คนยังไม่เข้ามา ขออภัยเพื่อนๆเด้อขออภัยเพื่อนๆเข้าผิดเวลา เข้าผิดก็แนะนำแนะแนวกันมาตลอดว่า เราจะไปยังไงเราจะเดินยังไง ถึงจะไปได้ถูกทาง
ส่งไปเหมือนเดิมนะคะ ส่งไปเหมือนเดิม คลิปเราก็ส่งไปเหมือนเดิม
ถ้ามีอะไรจะแนะแนวแนะนำได้เราก็จะได้แนะนำ พวกเพื่อนๆที่อยู่ในช่องของเราที่ร่วมกันมาใน3นาทีขึ้นไปนะคะ3นาทีถึง5นาทีพอดีพอดีนะคะ ถ้าสั้นกว่านั้นเขาบอกว่า ไงบ้างเป็นยังไงบ้างเนาะบอกว่าสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจค่ะแม่วันเพ็ญบอกนะคะขอบคุณค่ะคุณวันเพ็ญเป็นยังไงบ้างพอเรามาผ่าน 60,000 นาทีแล้ว เราก็ต้องไปกลับไปดูแลเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเปิดค่าการมองเห็นว่าเรายังอยู่นะอยู่ ออกมาเพื่อที่จะให้ได้พบเพื่อนๆพบพี่ๆน้องๆเราที่เคยร่วมกัน สะสมนาทีกันมาเป็นเวลายาวความรู้ที่จะไปเข้าใจได้อีกต่อไปนะคะความรู้ส่วนเบื้องลึกเรายังไม่ได้ไปศึกษาอีกนะคะ คุณสงวนบอกว่าสวัสดีค่ะยินดีด้วยนะคุณไพบูลย์บอกยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคน คุณแม่ออกมาคุณยายออกมาก็เพื่อ
ให้เห็นหน้าเห็นตากันนะคะ
นะคะเราก็จะเอาประสบการณ์ ของเราเข้ามาพูดเองนะคะ แต่ถ้าไม่มีใครสงสัยหรือว่าไม่มีเนาะถ้ามีคนมาถามเท่านั้นเราถึงจะพูดต่อไปอีกได้นะคะถ้าเรายังไม่รู้จริง เราก็จะพูดเฉพาะเรื่องที่เรารู้ แต่คุณยายลาไม่รู้ออกมาหรือยังคุณแม่ยังไม่เห็นว่าออกมาเปิดค่าการมองเห็นหรือยังหรือเปล่านะคะหรือว่าอาจจะเหนื่อย แต่คุณยายลาไม่รู้ออกมาหรือยังคุณแม่ยังไม่เห็นว่าออกมาเปิดค่าการมองเห็นหรือยังหรือเปล่านะคะหรือว่าอาจจะเหนื่อยที่ เพื่อนๆเรานะคะรู้จักกันแล้วเนี่ย รู้จักกันแล้ว ช่วยกันมา หมายความว่าให้กำลังใจได้3รอบให้ไลฟ์ใน3รอบ ถ้า3รอบยังไม่ได้เยอะก็ให้เพิ่มชั่วโมง ก็ให้เพิ่มชั่วโมงนะคะเดี๋ยวจะไปกินเวลาคนอื่นซะก่อน มันมีคลิปอันไหนที่แสดงออกมาในแต่ละวันนะคะเราก็จะไปเข้าคลิปนั้นนะคะ เข้าคลิปนั้นสวัสดีทักทาย คนยังไม่เข้ามา ขออภัยเพื่อนๆเด้อขออภัยเพื่อนๆเข้าผิดเวลา เข้าผิดก็คือได้ไลค์แม่ อ๋อ <laughs> แม่คือได้ไลค์แม่มาส่งกำลังใจให้แม่ขอบคุณค่ะคุณนิพา การไลฟ์สดเป็นการไม่ใช่คุณยายหลานะเมื่อเช้านี้ก็เข้าไปหาคุณยายหลาอยู่นะคะเข้าไปหาทางคลิปคุณยายหลาอยู่นะคะเมื่อเช้านี้นะคะเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะไม่ใช่เมื่อเช้านะคะกันมาตั้งแต่เปิดโหมดมืออาชีพมานะคะก็จะพยายามที่จะแนะนำกัน วางระบบให้ตัวเองในภายใน3อาทิตย์นะคะคือขึ้นมาแต่ก่อนแม่เสียมก็อยู่ในรอบเดียวนะคะรอบเดียวเราจะถูก
สถานที่ก็ไม่เหมาะที่จะวางจะตั้งเลยนะคะ ก็จะทำแบบว่า
ได้3รอบให้ไลฟ์ใน3รอบ ถ้า3รอบยังไม่ได้เยอะก็ให้เพิ่มชั่วโมงก็ให้เพิ่มชั่วโมง Facebook เขาก็บอกว่าให้เราเปิดค่าการมองเห็นได้ หลายทางนะคะหลายทางคือ <coughs> หนึ่งก็ทำร่วมกัน มานานตั้งแต่ สะสมนาทีมานะคะเวลา5เดือนนี้มันเป็นอะไรค่ะคุณยายลาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณยายลา คุณยายหลาก็จบ 60,000 นาทีไปแล้วนะคะไปถึงไหนแล้วไปถึงไหนแล้วคะคุณวันเพ็ญ นะคะไปถึงไหนแล้วเล่าให้กันฟังหน่อย
ส่งไปเหมือนเดิมนะคะ ส่งไปเหมือนเดิม คลิปเราก็ส่งไปเหมือนเดิม
นั่นก็ยังอยู่ไม่ได้ เป็นอะไรมากไปกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าไปสนับสนุนใน
ที่ตอนเรา เก็บนาทีนะคะไม่ได้ทำนานไม่ได้ทำใช้เวลานาน แบบนั้นนะคะ ตัวนะคะรายงานตัวให้ AI เห็นว่า เราทำงานอยู่เหมือนเดิมนะคะ
นั่นเองเรื่องที่เราประสบมา เรื่องที่จะแนะนำเพื่อนๆน้องๆรุ่นหลังๆที่มาใหม่สายงานหรือเปล่าสายงานในช่องหรือเปล่าที่เราเคยให้กำลังใจกันมาตลอดนะ ให้อะไรเขาเรียกว่ามาเพิ่มไปชมให้ด้วยนะคุณวันเพ็ญคุณยายวันเพ็ญคุณยายหลาคุณไพบูลย์นะคะเราไปเจอกันที่คลิปนะคะสำหรับคนที่ผ่านไปแล้วผ่านเร็วเท่านั้นนะคะผ่าน 60,000 นาทีเราจะต้องเคารพเวลาเคารพกฎกติกาที่เราวางไว้เองสำหรับแม่เสงี่ยมก็มาวางใน3 อาทิตย์นะคะ
ตัวนะคะรายงานตัวให้ AI เห็นว่า เราทำงานอยู่เหมือนเดิมนะคะ ผ่านการเก็บนาทีไปแล้วนะคะ ทำไมแสงไม่ค่อยจะไม่ได้นะคะก็ขออนุญาต ทำแสง
มันมีคลิปอันไหนที่แสดงออกมาในแต่ละวันนะคะเราก็จะไปเข้าคลิปนั้นนะคะ เข้าคลิปนั้นสวัสดีทักทายตอนเราสะสมนาทีนะคะคุณยายยังเป็นห่วงคุณแม่ยังเป็นห่วงทุกคนถึงได้ออกมาเพื่อที่จะได้ถามข่าวกันนะคะ คุณไพบูลย์บอกยินดีด้วยค่ะ
เพื่อนๆเรานะคะรู้จักกันแล้วเนี่ย รู้จักกันแล้ว ช่วยกันมา หมายความว่าให้กำลังใจ สถานที่ก็ไม่เหมาะที่จะวางจะตั้งเลยนะคะ ก็จะทำแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้แม่เสงี่ยม สำหรับพี่ๆคนก่อนคนเก่านะคะเขาก็บอกว่า เรามาไลฟ์สดเพื่อเป็นการยืนยันตัว ขออนุญาตนะคะมีเสียง แทรกเข้ามา
ใจจ้านิพาบอกนิพาบอกจ้าแม่เข้าใจเนาะนิพาเนาะสวัสดีค่ะคุณไพบูลย์คุณไพบูลย์นะคะ คุณไพบูลย์สวัสดีค่ะคุณวันเพ็ญ คุณวันเพ็ญแม่วันเพ็ญ แม่วันเพ็ญเป็นยัง
นะคะเดี๋ยวจะไปกินเวลาคนอื่นซะก่อน เท่านี้ก่อนนะคะแล้วค่อยเข้าใหม่บ่าย 2เพราะว่า คุณแม่หลงเวลาตัวเอง
ถ้ามีอะไรจะแนะแนวแนะนำได้เราก็จะได้แนะนำ พวกเพื่อนๆที่อยู่ในช่องของเราที่ร่วมกันมาใน
ตนนะคะเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนให้ AI เห็นให้บริษัทเห็น สำหรับ
คนที่ยังไม่ผ่านก็ไปเจอกันได้นะคะไปสนับสนุนกันได้เหมือนเดิมนะคะ ในคลิปนะคะถ้าในคลิปพวก
ให้เห็นหน้าเห็นตากันนะคะ